การห่อตัวลดไข้
น้องกล้ามีไข้ปานกลางค่ะคุณหมอ
น้องกล้าหนาวไหมคะ หนาวครับ ถ้าอย่างนั้นต้องทำการห่อตัวลดไข้เพื่อช่วยลดอุณหภูมิของร่างกายแล้วล่ะค่ะ
การห่อตัวลดไข้นี่ทำแล้วมีผลดียังไงคะคุณหมอ
ดีสำหรับร่างกายของหนูๆแน่นอนค่ะ เพราะปกติร่างกายของคนเราจะมีอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส แต่ในช่วงนี้ที่มีไข้สูง เราก็สามารถช่วยระบายความร้อนบางส่วนออกจากร่างกายได้ โดยผ่านทางเส้นเลือดใต้ผิวหนัง โดยให้น้ำเป็นตัวพาความร้อนให้ระเหยออกไปนั่นเองค่ะ
ถ้าใช้น้ำมาห่อก็ยิ่งหนาวไม่ใช่หรอคะ
<laughs> การห่อตัวก็สามารถใช้น้ำอุ่นเหมือนเวลาเราอาบน้ำอุ่นนั่นแหละค่ะ หรือถ้าใครอดทนได้ก็ใช้น้ำธรรมดาลูบตัวก็ได้เหมือนกันนะคะ
แล้วนอกจากจะลดอุณหภูมิของร่างกายแล้ว การห่อตัวยังช่วยอะไรได้อีกไหมคะ
มีค่ะ อย่างแรกก็คือการลดอุณหภูมิความร้อนจากร่างกายนี้ ยังป้องกันภาวะการชักจากไข้สูงได้อีกด้วย ต่อมาก็เพื่อช่วยการไหลเวียนของเลือดและทำให้อวัยวะต่างๆทำงานดีขึ้น และยังช่วยให้ผู้ป่วยลดความตึงเครียด ได้รับความสุข และพึงพอใจอีกด้วยค่ะ แล้วผมต้องทำยังไงบ้างครับคุณหมอ ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ แค่เป็นเด็กดีให้พี่พยาบาลช่วยทำการห่อตัวลดไข้หนูเท่านั้นก็พอ
ก่อนอื่นก็เตรียมอุปกรณ์ที่จะทำการห่อตัวลดไข้ค่ะ อย่างแรกคือ อ่างน้ำที่เติมน้ำก๊อกธรรมดาหรือน้ำอุ่น โดยเช็คอุณหภูมิง่ายๆ ได้ด้วยหลังมือสัมผัสก็ได้ค่ะ สอง ผ้าขนหนูผืนเล็กห้าผืน สาม ผ้าเช็ดตัวสองผืน สี่ เทอร์โมมิเตอร์
อืม ก็ดูไม่ยุ่งยากเลยนะคะ
วิธีการก็เริ่มจากเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างให้พร้อม ล้างมือให้สะอาด สอง ถ้าเด็กโตอย่างน้องกล้า เราก็ควรอธิบายให้เข้าใจว่าการห่อตัวลดไข้เป็นอย่างไร เพื่อเด็กจะให้ความร่วมมือค่ะ สาม ปิดแอร์และกั้นผ้าม่านไม่ให้ลมโกรก ป้องกันการหนาวสั่น สี่ ถอดเสื้อผ้าเด็กออกให้หมด ทีนี้เราก็มาเริ่มห่อตัวลดไข้กันเลยนะคะน้องกล้า เริ่มจากนำผ้าขนหนูผืนใหญ่ชุบน้ำแล้วบิดหมาดมาวางรองใต้ตัวเด็ก หลังจากนั้นใช้ผ้าขนหนูผืนเล็กทั้งห้าผืนชุบน้ำในอ่างแล้วนำไปวางประคบตามจุดต่างๆได้แก่ หน้าผาก คอ รักแร้ทั้งสองข้างและขาหนีบนานสามนาทีแล้วจึงนำผ้าไปชุบน้ำอีกครั้ง ทำแบบนี้จนครบสิบห้านาทีตัวก็จะเย็นขึ้นค่ะ วิธีการห่อตัวลดไข้ก็คล้ายกับการเช็ดตัวลดไข้เพียงแต่ต่างกันเวลาเช็ดตัวซึ่งต้องออกแรงเหมือนถูตัวเพื่อช่วยในการไหลเวียนของเลือดค่ะ ใช้เวลา สิบถึงสิบห้า นาทีเหมือนกัน โดยลูบจากด้านไกลตัวเข้าหาหัวใจเพื่อให้การขับถ่ายของเหงื่อและการไหลเวียนของเลือดดีขึ้นนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะน้องกล้า รู้สึกสบายตัวขึ้นไหมเอ่ย หนูพยายามได้ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพอไข้ลดแล้วพี่พยาบาลจะให้ดาวกับคนเก่งด้วยนะคะ เมื่อทำเสร็จก็ซับตัวและศีรษะให้แห้งสวมเสื้อผ้าชนิดเบาบางพอดีจะได้ไม่เกิดความรู้สึกหนาวสั่นขึ้นมาได้ค่ะ ทำความสะอาดอุปกรณ์เครื่องใช้และวัดอุณหภูมิหลังจากทำ สามสิบ นาทีและทุกๆ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเพื่อติดตามผลระดับอุณหภูมิค่ะ
เป็นยังไงจ๊ะน้องกล้าสบายตัวขึ้นไหม
ครับคุณแม่ ผมไม่หนาวสั่นเลยครับ
แค่นี้เองน้องแก้วก็ทำได้ค่ะ มีข้อควรระวังอยู่บ้างนะคะ คือไม่ควรใช้น้ำเย็นหรือน้ำแข็งเช็ดตัว เพราะจะทำให้เส้นเลือดฝอยหดตัวไม่ระบายความร้อน แล้วยังจะเพิ่มความหนาวสั่นด้วย ในส่วนของการเช็ดตัวก็ต้องหยุดพักบริเวณศูนย์รวมเส้นโลหิตและเส้นประสาท คือแถวข้อพับต่างๆ หน้าผาก คอ รักแร้ หน้าอก เป็นต้นค่ะ เปลี่ยนน้ำในอ่างเพื่อรักษาระดับอุณหภูมิของน้ำให้คงที่ตลอดเวลา ในกรณีของเด็กที่มีไข้สูง การห่อตัวลดไข้จะทำให้เด็กให้ความร่วมมือดีกว่าการเช็ดตัวลดไข้นะคะ
งั้นถ้าน้องกล้ามีไข้สูงขึ้นมาอีก ก็สามารถทำซ้ำได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถ้ายังไงตอนนี้ให้น้องกล้านอนพักผ่อน อีกครึ่งชั่วโมงพี่พยาบาลจะมาวัดไข้ซ้ำให้อีกทีนะคะ
ขอบคุณนะครับ